สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ NBT News ภาคเที่ยงนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับคุณสิริลักษณ์รัตนวโรภาส ดิฉันจิรพิญญาปิติมณอารี พร้อมด้วยอาจารย์ล่ามภาษามือนะคะ วันนี้อยู่กับอาจารย์คมคิดสันสนเกียรติค่ะ
NBT News ภาคเที่ยงวันนี้นะคะ มีหลากหลายประเด็นให้ติดตามเหมือนเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นวันนี้คุณกูกิ๊กคะเดี๋ยวพาไปดูก่อนเลย ความคืบหน้ากรณีที่มีการตรวจจับสถานบันเทิงที่ชื่อว่า Diamond KTV ซึ่งอยู่ภายในสถานบริการอาบอบนวด ย่านถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ แล้วก็ไปพบนักท่องเที่ยวชาวจีนกว่า 50 คนกำลังปาร์ตี้มั่วสุมยาเสพติด ก็ส่งผลให้มีการประกาศสั่งเด้งเกิดขึ้นนะคะ
ใช่
มีผู้กำกับสน.มักกะสัน แล้วก็รองผู้กำกับสืบสวนสน.มักกะสัน ถูกสั่งย้ายด่วน ขณะที่ทางกรุงเทพมหานครเองก็มีคำสั่งปิดอาบอบนวดแห่งนี้เนี่ยเป็นเวลา 5 ปีด้วยนะคะ ล่าสุดความคืบหน้าวันนี้นะคะตำรวจก็คุมตัวชาวจีนไปฝากขัง ในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด อยู่ไทยเกินกำหนด แล้วก็พกพาอาวุธปืนด้วยค่ะ โดยพนักงานสอบสวนสน.มักกะสันนะคะ คุมตัวนักท่องเที่ยวชาวจีน มาขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ พนักงานสอบสวนจับกุมภายในสถานบันเทิง ไดมอนด์ เคทีวี แล้วก็แยกตัวไปคุมขังอยู่ 3 สถานีตำรวจด้วยกันก็คือที่สน.ห้วยขวาง 14 คน สน.ดินแดง 18 คน แล้วก็สน.มักกะสัน 24 คน รวมทั้งหมด 54 คน ในจำนวนนี้นะคะมีคนไทยอยู่ 1 คนค่ะ โดยทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาข้อกล่าวหาครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 จำนวน 52 คน ข้อหาอยู่ในไทยเกินกฎหมายกำหนด 3 คน แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรอันนี้ 1 คน ซึ่งก็คือคนไทยที่บอกไปนะคะ ซึ่งการฝากขังเนี่ยพนักงานสอบสวนได้แยกฝากขังตามโทษของแต่ละข้อหา แบ่งเป็นศาลอาญา 52 คน ศาลแขวงพระนครเหนือ 3 คน แล้วก็ศาลทหาร 1 คนค่ะ โดยการฝากขังครั้งนี้ค่ะ พนักงานสอบสวนนั้นยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหา ซึ่งก็ต้องบอกว่าจำนวนมากนะคะ แล้วก็ผลตรวจร่างกายแต่ละคนด้วยว่าบุคคลใดมีสารเสพติดหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้จะมีผลกับการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไปด้วย ศาลอยู่ระหว่างการพิจารณาคำร้องขอฝากขังนะคะ โดยมีญาติผู้ต้องหาบางคนมาติดต่อยื่นขอประกันตัวด้วย ส่วนเจ้าของสถานบันเทิงตัวจริงที่ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนนั้นเบื้องต้นพบว่าชื่อไม่ตรงกับรายชื่อบุคคลที่ปรากฏในเอกสารการเช่าพื้นที่และผู้ที่ทำหน้าที่ดูแล ซึ่งตำรวจก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
ซึ่งสำหรับคดีนี้นะคะ ทางตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี และเจ้าหน้าที่ปปส.ก็ได้เข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เป็นชาวจีนค่ะ ที่มามั่วสุมปาร์ตี้ยาเสพติดกันในสถานบันเทิงไดมอนด์ เคทีวี ซึ่งเปิดกิจการอยู่ภายในเมรีอาบอบนวดค่ะ แถวถนนเพชรบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจสน.มักกะสัน ทีนี้เนี่ยได้มีการบุกเข้าไปตรวจเมื่อช่วงเช้ามืดเมื่อเช้ามืดวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็ไปสามารถจับกุมตัวนักท่องเที่ยวชาวจีน พร้อมของกลางเป็นยาเสพติด รวมทั้งหมด 53 คน และนอกจากนี้ยังพบนักท่องเที่ยวชาวไทยที่พกพาอาวุธปืนเพิ่มเติมอีก 1 คน รวมทั้งสิ้นเป็น 54 คนค่ะ โดยสถานบันเทิงดังกล่าวมีผู้จัดการร้านก็เป็นคนจีน ส่วนเจ้าของที่แท้จริงอย่างที่คุณมิ้มเล่าไปเมื่อสักครู่ว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลนะคะ
ค่ะ ซึ่งการตรวจจับครั้งนี้นะคะก็ทำให้ต่อมาพลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดา ผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ในฐานะผู้บังคับบัญชาได้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสืบสวนข้อเท็จจริงว่าตำรวจสน.มักกะสันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไปพัวพันกับแหล่งอบายมุขดังกล่าวหรือเรียกรับผลประโยชน์หรือไม่โดยให้ดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 30 วันถ้าหากพบว่ามีความบกพร่องหรือขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาให้ดำเนินการลงโทษทางวินัยทันทีรวมทั้งอย่างที่เรารายงานไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะว่ามีคำสั่งย้ายพันตำรวจเอกจรินทร์ลำลึกผู้กำกับการสน.มักกะสันแล้วก็พันตำรวจโทปุญชรัตน์โชติรองผู้กำกับการสืบสวนสน.มักกะสันไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาล1ด้วย ขณะเดียวกันค่ะสำนักงานเขตห้วยขวางก็ได้ออกประกาศคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตเมรีอาบอบนวดเป็นเวลา 5 ปีและมิให้ต่อใบอนุญาตและมิให้ออกใบอนุญาตเป็นเวลา 5 ปีและห้ามมิให้มีการเปิดสถานบริการหรือสถานประกอบการภายในสถานที่ดังกล่าวด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างอุกอาจอยู่นะ เพราะว่ากลางเมืองเลยนะคะ
กลางเมืองเลยค่ะ
ก็เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะให้สามารถทลายการกระทำที่ผิดกฎหมายแบบนี้นะคะ ให้ได้ต่อไป